อะไรยังไงเมื่อมาดริดนั้นจะพร้อมจะขายวินิซิอุส จูเนียร์ในราคา 150 ล้านในช่วงหน้าร้อนนี้ หากว่าเขาไม่ตกลงสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้ อะไรยังไงเมื่อเวียดเปิดใจเทียบความต่างพรีเมียร์ลีกกับบุนเดสลีกา โรม่าเจรจายืมตัวซิมิคาสเสริมแบ็กซ้ายก่อนตลาดจะปิดนะ อะไรยังไงนูเยสยังร้อนแรงซัดอีกตุงพาอันฮีรานถล่มไฟฮาไป 4-0 ก่อนศึกเปิดศึกโปรลีก
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับที่จะพร้อมขายวินิซิอุส จูเนียร์ในราคา 150 ล้านยูโรในช่วงหน้าร้อนนี้หากเขาไม่ตกลงสัญญาฉบับใหม่เมื่องานนี้เรอัลมาดริดอาจตัดสินใจครั้งสำคัญเกี่ยวกับอนาคตของวินิซิอุส จูเนียร์สตาร์ทีมชาติบราซิลหลังจากที่ไม่มีความคืบหน้าในเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรโดยการรายงานข่าวจากสื่อสเปนระบุว่าราชทูตขาวจะพิจารณาขายวินิซิอุสออกจากทางทีมช่วงซัมเมอร์หน้าหากนักเตะยังไม่ตอบรับข้อเสนอในการต่อสัญญาและก็จะตั้งค่าตัวไว้อยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 150 ล้านยูโร แม้เจ้าตัวจะเป็นกำลังหลักของทีมในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาและก็มีบทบาทสำคัญในการจะคว้าแชมป์ลาลิก้าและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าท่ามกลางการเข้ามาของสตาร์ใหม่อย่างเอ็มบัปเป้และก็เอนดริกก็มีความเป็นไปได้ที่ตำแหน่งของวินิซิอุส จูเนียร์ ในทีมนั้นอาจจะสั่นคลอนโดยเฉพาะหากว่าเขาไม่ยินดีที่จะรับบทหน้าใหม่หรือว่าไม่พอใจกับข้อเสนอด้านค่าเหนื่อยขณะเดียวกันเองก็มีหลายสโมสรท็อปในยุโรปให้ความสนใจในการสถานการณ์การค้าแข้งวัย 25 ปีรายนี้ไม่ว่าจะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดและก็พร้อมที่จะเปิดโต๊ะเจรจาหากว่าเรอัลมาดริดเปิดไฟเขียวในการขายหากว่าวินิซิอุสเองไม่ตกลงสัญญาภายในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาล 2025 บอร์ดบริหารของเรอัลมาดริดนั้นอาจจะเลือกให้ ใช้ทางออกแบบธุรกิจด้วยการขายนักเตะออกไปก่อนที่จะเสียฟรีหรือว่าถูกบีบราคาจากสัญญาที่ใกล้จะหมดลงในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่อฟลอเรียนเวียดจอมทัพลิเวอร์พูลชี้พรีเมียร์ลีกเข้มข้นกว่าบุนเดสลีกาทั้งการใช้ร่างกายและก็การวิ่งพร้อมชมอาร์เน่ สล็อตวางแผนชัดเจนนะเมื่องานนี้ฟลอเรียนเวียดเปรเบเกอร์ยอมรับว่าความเข้มข้นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับบุนเดสลีกาเยอรมันต่างกันมากเพราะว่าที่เมืองผู้ดีเน้นเรื่องของสภาพร่างกายและก็ต้องวิ่งตลอดทั้งเกม หงส์แดงลิเวอร์พูลทุ่มเงินเป็นสถิติสโมสรในการจะดึงตัวฟลอเรียน เวียร์ตซ์มาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัวรวมแล้ว 116 ล้านปอนด์หรือราว 5,104 ล้านบาท โดยนักเตะก็มีโอกาสจะได้สัมผัสเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดี ไปแล้วในแมตช์ที่เปิดซีซั่นชนะบอร์นมัธไป 4-2 เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนในครั้งนี้ โดยสตาร์ทีมชาติเยอรมนีก็ยอมรับเลยนะว่าเกมลูกหนังบนเกาะอังกฤษนั้น มีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง กับประสบการณ์ของเขาในการเล่นให้กับเลเวอร์คูเซ่นที่ลีกแดนไส้กรอกเนื่องจากว่ามีความเข้มข้นสูง และก็ใช้พละกำลังเยอะมาก โดยในแง่ของฟุตบอลมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันเลย ก็เหมือนกับเกมอื่นๆ อย่างไรก็ตามที่นี่มีการใช้ร่างกายที่เข้มข้นมากกว่า และอาจจะต้องวิ่งเยอะกว่าพอสมควร คู่แข่งจะตามประกบติดคุณเป็นเงาตามตัว ตลอดทั้งเกม แต่ผมเคยชินกับเรื่องนี้ตั้งแต่สมัยที่เล่นในศึกบุนเดสลีกามาแล้ว ซึ่งผมมักจะได้รับการปกป้องเป็นพิเศษ การพูดคุยกับอาร์เน่ สล็อตเป็นอะไรที่ดีเป็นอย่างมากในช่วงของการเริ่มต้น เขาชนะใจผมตั้งแต่ตอนที่พบกันครั้งแรก เขาแสดงให้ผมเห็นในถึงการแนวความคิดและก็วิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ว่าเขาต้องการจะใช้ผมอย่างไรในทีมของเขา จากสิ่งนี้พร้อมกับการผสมผสานกับองค์กรประกอบต่างๆในทีมในครั้งนี้ได้อย่างลงตัวทำให้ผมมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างมากในครั้งนี้ อะไรยังไงเมื่อจานบริก้าดิมาซิโอนักข่าวชื่อดังชาวอิตาลีรายงานข่าวบอกว่าโรม่าที่ดังของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอยู่ในระหว่างการหารือกันกับลิเวอร์พูลเกี่ยวกับการย้ายทีมยืมตัวคอสตาซิมิคาสแบ็กซ้ายชาวกรีซไปร่วมทีมก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์จะสิ้นสุดลงซิมิคาสกลายเป็นตัวเลือกรองนะครับลงไปอีกหลังจากการมาของมิรอส เคอร์เคชตำแหน่งแบ็กซ้ายในทีมของแดนลิเวอร์พูลและจะทำให้ที่ผ่านมาตั้งแต่คอมมูนิตี้ชิลด์และก็พรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนามซิมิคาสไม่มีชื่ออยู่ในทีมเลยขณะที่โรม่าเองก็กำลังมองหาคู่แข่งเพื่อจะแย่งชิงกับอังเคียนโยแบ็กซ้ายคนปัจจุบันและก็พวกเขาก็กระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับซิมิคาสโดยการรายงานข่าวระบุนะว่าทางโรม่าได้ติดต่อกับแชมป์พรีเมียร์ลีกเกี่ยวกับข้อตกลงในการยืมตัวกองหลังชาวกรีซแล้วโดยผู้จัดการทีมคนใหม่ของโรม่าจานปีเอโร กราสเปรินีเน้นย้ำในการแถลงข่าวก่อนจะเปิดฤดูกาลว่าพวกเขายังคงมีงานที่ต้องทำอีกมากมายทั้งในขุมกำลังทั้งเกมรุกและก็เกมรับ เอาละยังไงดาร์วิน นูนเญซอดีตหัวหอกลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มเดือดอย่างต่อเนื่องกดประตูช่วยอันฮิรันถล่มอันไฟฮาไป 4-0 ในเกมอุ่นเครื่องในช่วงปริสั้นก่อนจะลุยศึกซาอุดิโปรลีกดาวยิงชาวอุรุกวัยก็ได้โพสต์ปลุกพลังใน IG หลังยิงได้ 3 นัดรวด โดยงานนี้ดาวิด นูนเญซกองหน้าทีมอันฮิรันยังเกือบจะ ร้อนไม่เลิกนะฮะล่าสุดกดอีก 1 เม็ดพาทีมถล่มอันไฟฮา 4-0 ในเกมอุ่นเกือกนัดทิ้งทวนก่อนจะเปิดซีซั่นโปรลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยนูนเญซเองอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลย้ายไปค้าแข่งกับอันฮิรันด้วยค่าตัว 54 ล้านปอนด์หรือราว 1,376 ล้านบาท อะไรที่สร้างชื่อกับพรีเมียร์ลีกได้ไม่ดีพอ เมื่อมองถึงผลงานส่วนตัวในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ถูกสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียคว้าตัวไปร่วมทีมสตาร์ทีมชาติอุรุกวัยก็กลับมาสอยตาข่ายได้อย่างต่อเนื่อง โดยในเกมบู๊กับอันไฟฮาเขากระทุ้งได้อีกประตูพาทีมของกุซือซิโมเน่ อิซากิกำชัยไปแบบขาดลอย โฟกัสถึงสิ่งที่รออยู่ข้างหน้านะ ดาวยิงในวัย 26 ปีรายนี้ โพสต์ลง IG หลังยิงประตูให้กับสโมสรใหม่ในเกมปารีซันได้ตลอด 3 นัดติดต่อกันในครั้งนี้ ศึกฟุตบอล พรีเมียร์ลีกมันเดย์ไนท์นิวคาสเซิลเปิดบ้านรับลิเวอร์พูลแชมป์เก่า เกมนี้เดือดดาลฐานะที่เป็นรีแมตช์นัดชิงคาราบาวคัพพร้อมประเด็นร้อนมหากาพย์ของอเล็กซานเดอร์อิซักที่ต้องจับตาในเวลานี้ โดยงานนี้จะเตะกันในเวลาตี 2 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องโมโนแม็กซ์ณสนามเซนต์เจมส์พาร์ค โดยเรามาดูกันที่สภาพความพร้อมกับ ความน่าจะเป็นและก็คาดการณ์11ตัวจริงกันสักหน่อย เริ่มกันที่ฝั่งทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลกันก่อนก็แล้วกัน โดยเอ็ดดี้ฮาวยังคงไม่ได้ใช้งานอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าของทางด้านของทางฝั่ง ที่มีมูลค่าตัวเก่ง 150 ล้านปอนด์ซึ่งก็ถูกแยกออกจากกลุ่ม และก็รอการย้ายสู่ถิ่นแอนฟิลด์ขณะที่นักเตะคนอื่นๆแทบจะไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ โดยโจวิบล็อกก็ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บน่องในช่วงปรีซันและคาดกันว่าจะกลับมาพร้อมสำหรับนัดนี้ ส่วนเจคอบแรมซี่อาจจะได้ประเดิมหลังจากที่ย้ายจากแอสตันวิลล่าแต่ดูแนวโน้มแล้วคงจะค่อยๆปรับนักเตะใหม่ลงสนามให้แอนโทนีเอรังกา แอนโทนีกราดอน และก็ฮาวิบานได้โอกาสในการแก้ตัวในแนวรุก หลังจากนัดแรกเก็บผลเสมอไป 0-0 จากวิลล่าพาร์ค ส่วนคาดการณ์ 11 ตัวจริงของทางฝั่งนิวคาสเซิลนั้นก็จะมีระบบ 4-3-3 ได้แก่ดิกโป๊ป คิวรันชิเปรีย ฟาเบียนแชร์ แดนเบิร์ช ติโน บริฟาเมนโต บรูโน่ กีมาไรช ซันโดโตนารี โซริตอน แอนโทนี เอเรนกา แอนโทนี การาดอน และก็ฮาวิบาน โดยกันนี้ส่วนคาดฝั่งของทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลนั้น ก็สภาพความพร้อมอาร์เน่ สล็อตก็ประสบกับปัญหาตำแหน่งแบ็คขวาอีกครั้ง เมื่อคอนเนอร์แบชลีย์เพิ่งจะกลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบ โจโกเมสกำลังถูกจัดสภาพนะฮะจากการสภาพร่างกายอย่างพิถีพิถัน และที่สำคัญเจเรมี่ฟิมปงเจ็บแฮมสตริงกลับมาอีกที หลังเบรกทีมชาติในช่วงเดือนกันยายนนู้นเลย จึงอาจจะต้องแก้ปัญหาด้วยการโยกเอาโดมินิค โซบ็อกสไลหรือว่าเคอร์ติสโจนคนใดคนหนึ่งมายืนแก้ขัดในช่วงนี้ไปก่อน อย่างดีที่แดนกลางนั้นได้ตัวไบรอันกราเฟชเบิร์กพ้นโทษแบนในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย แดนบนนั้นก็พร้อมจัดเต็มนำทัพมาโดย Mohamed Salah หลังทำประตูเปิดเกมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และก็มุ่งมั่นจะต่อยอดสถิติสูงสุดของเขากับสาริกาดงในพรีเมียร์ลีกด้วยผลงาน 10 ประตู กับอีก 8 แอสซิสต์รวมถึงการมีส่วนร่วมกับประตูที่ 6 ในเกมลีกล่าสุดที่พบกัน โดยครั้งนี้ทางด้านของคาดการณ์ 11 ตัวจริงลิเวอร์พูลนั้นจะมาในระบบ 4-2-3-1 ก็ได้แก่อลิสซง เบ็คเกอร์ โดมินิค โซบ็อกสไล อิบราฮิมา โกนาเต้ เฟอร์จิล ฟานได มิลอส เคอร์เคช ไรอัน กราเฟนชเบิร์ก อเล็กแม็ค อัลลิสเตอร์ Mohamed Salah ฟลอเรียน เวียต โคดี้กักโป และก็อูโก เอกิติเก โดยความน่าจะเป็นของเกมนี้หงแดงลิเวอร์พูลยกพลมาด้วยจุดอ่อนในแนวรับแต่สถานการณ์ดงที่ไร้อิซักก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่จะใช้จุดอ่อนให้เกิดประโยชน์โดยเฉพาะหากดูจากฟอร์มที่เปลืองโอกาสในการเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกทั้งแนวรุกเต็มสูบของลิเวอร์พูลก็พร้อมจะตอบโต้เล่นงานและมีโอกาสเก็บชัย2นัดติดต่อกันในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ